ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว เผยข้อมูลสถิติการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั่วโลกแล้ว สามพันสิบห้า ล้านโดส ใน สองร้อยหนึ่ง ประเทศ เขตปกครอง โดยขณะนี้อัตราการฉีดล่าสุดรวมกันทั่วโลกที่ สี่สิบสามจุดสาม ล้านโดสต่อวัน และมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีจำนวนการฉีดวัคซีนสูงที่สุดที่ สามร้อยยี่สิบห้า ล้านโดส โดยมีชาวอเมริกันกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านคน ได้รับวัคซีนครบ สอง โดสแล้ว ด้านอาเซียนขณะนี้ทุกประเทศได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แล้ว มียอดรวมกันกว่า เก้าสิบเอ็ด ล้านโดส โดยสิงคโปร์ได้ฉีดวัคซีนในสัดส่วนประชากรมากที่สุดในภูมิภาค ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหก ของประชากร ขณะที่อินโดนีเซียฉีดวัคซีนในจำนวนมากที่สุดที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดสี่สี่ ล้านโดส สำหรับประเทศไทยข้อมูลณวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ ได้มีการฉีดวัคซีนแล้ว เก้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหก โดส โดยฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงมากที่สุดในสัดส่วนร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดแปด คณิษฐาลือศาสตร์ รายงาน